สวัสดีครับยินดีต้อนรับมาสู่รายการ WHATEVER และนี่ก็คือเด็กฝึกงาน เดอะซีรีส์ ที่ Work from Home และเรากลับมาอีกครั้งกับช่วงกลางคืนนะครับ ไม่เคยเห็นกันช่วงเช้าๆเลยเพราะว่าขี้เกียจถ่าย ก็เมื่อวานหลังจากที่ไม่มีคลิปอะไรไปนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาถ่ายอย่างน้อยก็ได้เห็นหน้าของเจ้าของบล็อกนะเราก็จะมาอัปเดตงานกันนะ วันนี้ว่าไปถึงไหนแล้วนี่ มองไม่เห็นอยู่ดีอะ ก็จะเทียบไทม์ไลน์กับวันก่อนวันศุกร์แล้วก็วันพฤหัสก็จะได้เห็นว่าไทม์ไลน์มัน ห่างกันเยอะ เอ้ยไทม์ไลน์มันเพิ่มขึ้นมาเยอะแยะนะครับ เพราะว่าวันนี้ตัดงานตั้งแต่เช้าเลย คือโดนไอ้ตั้มอะเร่งงานมา เพราะว่าอยู่เฉยๆตารางงานก็เปลี่ยนนะครับ เป็นแบบว่าคลิปต้อง on วันพรุ่งนี้ มันเพิ่งมาดูงานให้วันศุกร์ แล้ววันเสาร์อาทิตย์ผมก็หยุดเพราะว่าผมไม่ทำงานอยู่แล้ว อย่างที่บอกไป เพราะว่ามันเป็นวันหยุดไง วันนี้ก็ทำงานตั้งแต่เช้าก็เลยไม่มีเวลาถ่ายนะ ก็มีประมาณนี้นะครับ วันนี้เป็นวันที่เมื่อยชิบหาย เพราะว่าต้องนั่งทำงานทั้งวันนะครับ ก็เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ บ๊ายบาย see you tomorrow.